ต่อจากนี้เราคงจะไม่ได้พูดแล้วสิเนาะ ว้าว เคยเปิดไปดู LIVE วันแรกไหม เคยค่ะ สภาพอยู่แบบถือมาทิลดาแอนอยู่แบบนี้ แล้วก็มาทิลดาแอนโตจนกระถางแตกไปแล้วทุกคน <laughs> โตจนอยู่ในกระถางเดิมไม่ได้แล้ว ใช่ ก็เลยน้องเติบโต แผ่ขยายออกเหมือน member CGM48 รุ่นหนึ่ง เหมือนมามิ้งตอนนี้ที่เคยอยู่ในกระถาง ที่เป็น safe zone เป็นบ้าน CGM ใช่ไหมคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้อง เติบโตออกนอกกระถาง <laughs> LIVE แรกมามิ้งอยู่แบบนี้ปะ เหมือนไม่รู้ตัวปะ <laughs> ว่าถือไว้ เกรงมากจำได้เลย LIVE แรกคือเกรงมากคือแบบ สวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> สวัสดีค่ะเออเขินอ่ะ อ่า เนี่ยมีสองอันใช่ไหมรู้สึกจะตั้งชื่อวันนี้ว่ามาทิลดาอันนี้ชื่ออะไรแล้วนะ มาทิลดาแอน
ก็อย่างที่ทุกคน น่าจะเคยสัมผัสมาแบบตั้งแต่มามิ้งเข้ามาแรกๆก็ไม่ได้แบบว่าเหมือนไอดอลที่เคยมีมาทั่วไปมันหมายถึงว่าแบบมามิ้งก็รู้ตัวว่าตัวเองน่าจะแบบมีความอินดี้ไปนิดนึงสำหรับวงการไอดอล <laughs> ช่วงแรกก็แอบแบบว่าจะมีใครเข้าใจเราไหมจะมีใคร get ไหมจะมีใคร get ในตัวเราไหมอะไรอย่างนี้ เวลาก็ผ่านล่วงเลยมาเราก็ทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆจนแบบทุกคนก็ดูจะชื่นชอบมามิ้งกัน <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ โดนตกตั้งแต่วันเปิดตัวเลยจริงเหรอ วันเปิดตัวทำทรงผมตลกมากเลยนะ <laughs> ขอบคุณสำหรับ 2,070 วันที่อยู่ด้วยกันนะคะโอ้ย 2,070 วันเลยเหรอ เย่ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาเหมือนกันนะ หลังจากนี้ก็หวังว่าทุกคนชีวิตก็จะดำเนินต่อไปแล้วก็เข้าใจว่าหลายๆคนแบบว่า ก็ให้มามิ้งได้เป็นแบบเรียกว่าเป็นความสุขของทุกคนถึงจะไม่มีมามิ้งก็ยังอยากให้ทุกคนแบบว่าสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะอยู่ได้อยู่แล้วแต่ถ้ามีมามิ้งด้วยก็ยิ่งดี ได้เลย <laughs> ทำไมบอลลูนชอบมาพร้อมกัน ฮัลโหล อย่าเพิ่งโวยวายอย่าเพิ่งไม่ได้หรอก ขอบคุณที่น่ารักเหมือนกันหมดเลยนี่จริงๆนะ ขอบคุณค่ะ วิงเริ่มพูดแบบเสียงเริ่มแบบค่อยๆป่ะเพราะว่าตัวเองพูดเยอะพูดไม่หยุด2 ชั่วโมงพูดไม่หยุด เอางี้พูดไม่หยุดชีพูดไม่หยุด คุณนะมามิ้งยัง <laughs> พอนึกถึงแบบ ตอนแรกๆจุดเริ่มต้นของตัวเองแล้วก็นึกถึงแบบว่า ขอบคุณที่ ทำให้ Marmink CGM48 มันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยอ่ะ ทุกคนเป็นส่วนสำคัญเลยนะที่ทำให้ Marmink CGM แบบว่า นึกถึงรู้สึกว่าถ้านึกถึงกลับไปเมื่อไหร่ก็ มันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆขอบคุณที่ ทำให้ รู้สึกแบบ รู้สึก พิเศษมากๆเลยทั้งที่ก็ มีก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนทุกคนนี่แหละแต่ว่าทุกคนก็ อยากจะมอบ สิ่งพิเศษให้มามิ้งเยอะมากเลยขอบคุณนะ คือมามิ้งรู้สึกว่ามันอาจจะดูแบบชีซี่นิดนึงแต่ว่ามามิ้งก็ <laughs> ผูกพันกับทุกคนมากๆจริงๆทุกคนเป็นเหมือนแบบ ส่วนหนึ่งในชีวิตมามิ้งมากๆเหมือนกัน คนอาจจะไม่รู้หรอกแต่ว่า อาจจะรู้ก็ได้แต่ว่าแบบ ว่าบางทีที่มันแบบรู้สึก ท้อมากๆกับการเป็นไอดอลหรือว่ากับการเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนแบบว่าบางทีแบบ เข้าไปเจอข้อความอะไรจากทุกคนมันก็แบบมัน ชุบชูหัวใจเหี่ยวๆได้ดีมากเลยนะขอบคุณทุกคนนะ สำหรับ6 ปีนี้เลย หวังว่าทุกคนจะ สนุกกับ6 ปีนี้นะที่ได้ รู้จักกับมามิ้งบางคนอาจจะรู้จัก อาจจะ6 ปี5 ปี4 ปี3 ปี2 ปี1 ปีหรือว่าหลักเดือนหรือว่าหลักวันก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่รู้สึกขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้มันอาจจะรู้สึกเศร้าๆหน่อยๆใจหายหน่อยๆแต่ว่าก็อยากให้รู้ว่าไม่ได้หายไปไหนแค่ไม่ได้เป็นไอดอลแล้วเต้นไม่ไหว <laughs> เฮ้ยรักมามิ้งทุกคนไปนัดกันตอนไหนเนี่ยเราดู chapter ต่อไปของมามิ้ง ขอบคุณค่ะ bye นะมามิ้ง CGM bye bye มามิ้ง CGM48 พวกเรา ต่อจากนี้เราคงจะไม่ได้พูดแล้วสินะ พวกเรา เอาจริงๆแบบว่า มันกำลังเป็นมันเราอย่างที่พูดไปมันกำลังจะออกจากแบบ comfort zone แล้วอะมันมีก็ เอาจริงก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันว่า ชีวิตมันจะเป็นยังไงต่อนะอะไรเงี้ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเลยอะจากตอนที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาอยู่ CGM ใช่ป่ะมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตมามิ้งเหมือนกันที่เข้ามาอยู่ที่นี่ แล้ววันนี้แล้วมันก็จะเป็นการเติบโตไป อีกแบบนึงแล้วอะไรเงี้ยเติบโตให้กระถางแตกเลยนะเหมือนมาทิวาแอนใช่ไหม <laughs> สุดยอดเติบโตให้กระถางแตกเลย <laughs> เงี้ย ไม่ไปมามิ้งเจม ขอพูดถึงตัวเองนิดนึงได้ปะบายบายแล้วแต่ไม่ไปอะ แต่พูดแล้วจะร้องไห้เยอะแต่ว่าไม่เป็นไรเผื่อทุกคนอยากฟังด้วย บายบายมามิ CGM48 ขอบคุณที่ ไม่ไหวอะทุกคนมันไม่พูดไม่ได้ <laughs> ตาแดงมากน่ากลัวมากทุกคน <laughs> ต่ออีกเหรอไม่ไหวแล้วพอ <laughs> ขอบคุณที่พยายามมาเสมอนะ ไม่รู้สึกเอ็นดูตัวเองอะทุกคน <laughs> แบบว่า แค่รู้สึกว่า ตัวก็เล็กนิดเดียว ผ่านอะไรมาตั้งเยอะแบบเนี้ย <laughs> แต่ว่า ทำได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วนะมันมีแบบว่า ชอบว่าตัวเองอะนิดนึงก็เลยรู้สึก สงสารตัวเองนิดนึงแบบว่าหลายหลายทีมันก็กดดันตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ย ว่าบางทีก็โทษตัวเองมากเกินไปแต่ว่า ก็อยากจะบอกว่าเก่งมากๆนะ <laughs> รู้ว่ามันไม่ง่าย บางทีมันก็เหนื่อยมากหรือบางทีมันก็ เหมือนจะไม่ไหวแต่ก็ขอบคุณที่อดทนมาได้จนถึงวันนี้ วันนี้จะบายบายแล้วนะมามี CGM48 ได้เป็นไอดอลมาแล้วนะลูก <laughs> ได้เป็นไอดอลมาแล้วนะได้เป็น ด้วยนะ มามีตอนเด็กคงจะภูมิใจน่าดูเลย คนที่เฝ้าดู คนที่ดูพี่ๆ BNK คุกกี้เสียงทายน่ะ วันนี้เป็นได้อย่างสวยงามเรียบร้อยแล้วนะ จบการศึกษาแล้วนะอย่างนี้ <laughs> แล้วก็อ๋อ ลืมพูดอีกอย่างไปเลยอะไม่รู้พูดตอนนี้จะเหมาะสมไหม คือมามิงอะ มีใครมีเสื้อ2565 ไซส์ L ขายไหม <laughs> ทุกคนมามิงไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจมา ทุกคนอย่าขำนี่มันคือมามิงจดไว้จริงๆนะ เพราะว่ามิงไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหน แค่คิดว่าเผื่อใครซื้อ ลงแบบซื้อเก็บไว้ ทุกคนคะ ค่ะ เรามีอะไรจะบอกค่ะ เรามามิ้งแล้วเราก็มาดีนะ สวัสดีเจ้า มามิ้งCGM48เจ้า บ๊ายบายเจ้า <laughs> บ๊ายบาย <laughs> ฝากมามิ้งเฉยๆในอนาคตด้วยนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ไหว้สวยก่อนไป ฝันดีครับฝันดีครับ ทุกคนยิ้มก่อนยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม Love you love you บ๊ายบาย ปิดแล้วนะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย รักทุกคนนะ บ๊ายบาย Love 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 มากๆ บ๊ายบาย Love you love you บ๊ายบาย บ๊ายบาย มามี CGM48